ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะ ได้เวลาเปลี่ยนสีผมแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาย้อมผมตัวเองนะคะ หรือว่ากัดสีผมไม่ย้อมธรรมดาแล้วค่ะ กิกกี้จะมากัดสีผมนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้สีเหมือนกิกกี้ เขาคือสีบรอนซ์นั่นเองค่ะ เขาเป็น ครีม กัดผมนะคะทุกคนย้อมสีผมนะคะสำหรับให้ผมมันอ่อนสีอ่อนลงแล้วเข้าไปย้อมผมแต่เราจะใช้สีนี้เลยค่ะเขาเป็นสีบรอนซ์นะคะสีขาวๆงอกๆนั่นเองค่ะมันจะได้ปิดหงอกของกิกกี้ด้วยนะคะโอเคแกะกล่องมาแล้วนะคะข้างในกล่องก็จะมีเจ้าตัวนี้แล้วในกล่องก็จะประกอบไปด้วยเจ้าผงกัดสีนี้สี่ซองนะคะตัวนี้ซื้อแยกนะคะตัวนี้คือน้ำยาสำหรับผสมตัวนี้นั่นเองค่ะเอาอันนี้ก็ครั้งแรกของกิกกี้ไปดูว่าครั้งแรกมันจะออกมาเป็นยังไงจะปังหรือพังข้างในเขาก็จะมีวิธีการใช้คู่มือการใช้นะคะแต่พิเศษอย่างหนึ่งของ อ่าครีมย้อมผมอันนี้นะคะกิกกี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกพิเศษหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่า ทุกคนเห็นวิธีการใช้วิธีการทำหรือยังคะแล้วจะมีถุงมือ จะมีถุงมืออยู่ในนี้ค่ะคุณขาเห็นขาวๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะ โอ้ยเนี่ยถ้าเห็นถุงมือเขาแปะอยู่ติดกับอันนี้เลยขาวๆนี้นะคะคือถุงมือแปะอยู่ติดกับสิ่งนี้เลยนะคะวิธีการทำก็ เอาผสมกันแล้วก็ย้อมที่ผมเราไปลงมือย้อมสีผมด้วยกันเลยค่ะ เราแบ่งผมออกเป็นสองอันนะคะข้างล่างกิกกี้จะย้อมเป็น สีบรอนซ์ข้างบนเป็นสีธรรมชาติค่ะเอาเพื่อนๆก่อนที่จะไปย้อมผมฝากเพื่อนๆกด subscribe กดหัวใจกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยนะคะไปย้อมสีผมด้วยกันว่าจะปังหรือพังคะสงกรานต์นี้ นี่นะคะที่เราจะผสมหนึ่งซอง นี่จ้า ผสมรวมกันได้แล้วเดี๋ยวเรามาใช้เลยนะคะ บอกก่อนนะว่าครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ทำแบบนี้นะคะ นี่คือครั้งแรกของกิกกี้เลย การกัดสีผมครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ค่ะที่ทำเอง ก่อนที่จะใช้เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าให้ใช้วัสลีน ให้ใช้วัสลีนนะคะ ทาที่บริเวณหู บริเวณหูหลังหูก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เจ้าตัวนี้มันไปกัดผิวเรา แต่วัสลีนตัวนี้นะ มันแพงเกินกิกกี้ไม่กล้าใช้ เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้คือน้ำหอมสูตรเด็ดเลย วัสลีนตัวนี้คือ แพงมากคือชาแนลค่ะอยู่ในนี้ เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวกิกกี้มาแชร์บอกนะ มันเป็นน้ำหอมที่แบบ แปะไว้ เป็นการทำ ดี ไอ วาย น้ำหอมที่แบบใช้ได้ อยู่ตลอดทั้งวันเลย มันแพงมากไม่กล้าใช้นะคะ อันนี้ของลุงเดฟคือนางเอาชาแนลใส่ไว้ในนี้ค่ะ เดี๋ยวกิกกี้มาบอกสูตรถ้าใครอยากรู้นะคะ ติดทนนาน ก็เลยเปลี่ยนใหม่มาใช้เจ้าวิกแทนค่ะ ใช้วิกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเจล มันเป็นเจลแบบนี้อะเนาะ มันเป็นเจลก็คือทาโอบไว้เพื่อที่ไม่ให้สีมันมาติดที่สีผิวของเรานั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ ลงมือ แขนออกตรงไหนไม่ทราบได้อะ ขอขอทะลุแขนก่อน ขอขอทะลุแขนก่อนนะคะ ได้ไหม เออ นี่ถุงขยะ นี่เป็นเสื้อฉันแล้วเห็นเป้ามัดไว้จ้ะ มัด มัดไว้ค่ะ มัดไว้ สู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตมากอะ เนี่ยเนาะ มัดไว้ก็เป็นเสื้อเอวลอย เสื้อเอวต่อไปกิกกี้ก็จะมาแบ่งผมครึ่งบนและครึ่ง ครึ่งบนและครึ่งล่างนะคะทุกคน ข้างบนกิกกี้ก็จะมัดไว้เนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันลงไปติด จะทำสีกัดเฉพาะชั้นล่างนะคะ อันนี้แบ่งตามที่แบบ ไม่ได้มีมาตรวัดอะไรนะคะ ใช้มือรวบไปเลยคือจะตรงไม่ตรง คุณผู้ชมก็ดูให้หน่อยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกิกกี้ทีว่ากิกกี้แบ่งครึ่งหรือเปล่านะคะ โอเค เราได้ผมที่จะทำแล้ว ต่อไปกิกกี้ก็จะมาทาเจ้าวัสลีนนะ แต่กิกกี้ใช้เป็นวิกแทนนะคะ ก็จะเอาแบบเนี้ยคือมาทาไว้ที่หู หลังหู ทาไว้ที่หลังหูค่ะ ไม่ให้ไม่ให้เขาอ่ะโดนน้ำยาย้อมผม ไม่ให้เขาโดนน้ำยาย้อมผมค่ะ ทาโอบไว้ก่อน ใครที่ชอบย้อมผมแล้วสีผม สีของน้ำยาย้อมผมติดหูติดใบหูอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอาเจ้านี้มาทาไว้ก่อนได้ เอาพวกวัสลีนหรืออะไรก็ตามที่เป็นเจลเยลลี่แบบนี้นะคะ มาทาไว้ก่อนได้ มาโอบไว้ก่อน กิ๊กก็โอบไว้เลย นี่ เพื่อไม่ให้มันโดนนะคะ ข้างหน้าสองช่อนี้ขอขอเก็บไว้ก่อนเนาะ ขอเก็บไว้ดูก่อนว่าจะจะทำหรือเปล่า โอเค มาลงมือกัน นี่ค่ะ เราก็จะทำทีละฝั่งก่อนเนาะ อันนี้คืออีกใส่ถุงมือ แล้วก็น้ำยาของเรา เราจะมากัดสีผมนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ เอาสีบลอนด์ไปเลยสิคะ อุ้ยมันฟูขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มีกลิ่นไหม กลิ่นก็แรงเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ครีมมันจะเป็นครีมครีมเนาะ แล้วก็เป็นฟูๆขึ้นมา ก็จะเอาง่ายๆบ้านๆเลย เอาเอาช่อเล็กๆบางๆก่อนไหมอะ เอาช่อ เอาช่อเล็กๆก่อนไหมอะ เป็นความสนุก ต้วยไปเลยนะ ต้วยไปเลย ต้วยไป มันเธอไปอยู่ข้างหลังก่อนได้ไหมเออ ทำข้างนี้ก่อนก็ได้ นี่นะ อือฮึ อือฮึ นี่นะคะ นี่ก็คือด้านหลังเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ทิ้งไว้ เขาบอกให้เช็คทุกๆสิบห้านาที เขาบอกว่า สิบห้าถึงเก้าสิบนาทีคือนานมาก แต่เขาบอกให้เช็คทุกๆสิบห้านาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกี้จะดูว่า จะให้มันอ่อนแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้า ผ่านไปกี่นาที สี่สิบ สิบ สิบห้า เกือบสิบห้านาทีจ้ะ สีเริ่มออกแล้วเห็นไหมคะ นี่ นี่อันนี้ทำก่อนนะ สีเริ่มออกแล้วนี่ เนี่ย สี สีเริ่มมาแล้วจ้ะ เหลือตรงปลายปลายหน่อยนึงนี้นะคะ
ระหว่างเนาะ
ก็จะเอาน้ำมาช่วยเขา เพราะเขาจะแห้งเนาะ ก็เอาน้ำมาพรมเนาะ เอาน้ำมาพรมแล้วก็มารีดดูเนี่ยแบบนี้ ออกแล้วเนาะ สีเริ่มออกแล้วค่ะ
Oh my gosh!
เออ นี่ค่ะ สีที่ได้ออกมาแล้วก็จะเป็น ประมาณนี้